ตีครับอุ้ยจังหวะนี้พูดไม่ออกเลย พูดไม่ออก พูดไม่ออก พูดไม่ออกเกือบแล้วเกือบแล้วต้องทำคะแนนให้ได้ ทำคะแนนให้ได้ เอ้ย เป็นไงล่ะครับอุ้ยชนะว่ะอุ้ยตัดโอ้โหเป็นไงบ้างล่ะครับผมใครที่ชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของ k.k Diy นะครับผมคลิปหน้านะครับ EP หน้าจะเป็นเกมอะไรก็อย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะครับผมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับผมคลิปนี้ก็ขอลาแค่นี้นะครับผมแน่นอนนะครับคลิปนี้เกมนี้สามารถดาวน์โหลดได้ใน Play Store นะครับผม แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูจนจบคลิปนะครับคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็อย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ